สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการดาวน์โหลดซีรีส์หรือภาพยนตร์นะครับเก็บไว้ดูแบบออฟไลน์ในแอป VIU ครับพอดีมีคนสอบถามมาใน YouTube ครับว่าต้องการให้แนะนำว่าวิธีการดาวน์โหลดซีรีส์นะครับหรือภาพยนตร์นะครับเก็บไว้ดูแบบออฟไลน์เนี่ยมันทำยังไงครับพี่ก๊อฟวันนี้เลยพี่ก๊อฟเลยจะมาแนะนำขั้นตอนในการดาวน์โหลดกันครับไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการดาวน์โหลดซีรีส์หรือภาพยนตร์นะครับเก็บไว้ดูแบบออฟไลน์บนแอปพลิเคชัน VIU นะครับซึ่งตอนนี้พี่ก๊อฟเปิดแอปอยู่นะครับขั้นตอนก็คือให้เรานะครับกดไปที่ในส่วนของซีรีส์ที่เราต้องการดูนะครับ พอเข้ามาในซีรีส์นะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์ลูกศรลงนะครับที่เป็นขีดตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ด้านขวาสุดนะครับตรงนี้นะนี่คือการให้กดดาวน์โหลดนะครับสัญลักษณ์ให้ดาวน์โหลดนะครับเพียงเราแตะเข้าไปครับ มันจะทำการดาวน์โหลดเข้ามานะครับนี่ครับดาวน์โหลดได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็มาดูมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ฮะเครื่องหมายเหมือนสมาร์ทโฟนแล้วก็ติ๊กถูกนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับวิธีการดูแบบออฟไลน์นะครับก็คือให้เรากลับมาที่หน้าหลักก่อนนะครับแล้วไปที่มุมซ้ายที่มีขีด3ขีดด้านบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเมนูนะครับเนี่ยแตะเข้าไปครับจากนั้นนะครับมาที่หัวข้อแสดงนะครับก็คือหัวข้อคำว่าดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดนะครับตรงนี้นะดาวน์โหลดนะครับแตะเข้าไปแล้วครับ แล้วก็จะมีบอกรายละเอียดครับว่าอะไรคลิปในส่วนของตัวซีรีส์นะครับหรือภาพยนตร์ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับนี่ก็จะบอกตอนไว้ให้นะครับซึ่งรายละเอียดนะครับก็จะบอกว่าวิดีโอที่ดาวน์โหลดจะถูกเก็บไว้เป็นเวลา7วันนะครับก็หมายความว่าเรามีระยะเวลา7วัน นับตั้งแต่วันที่เราดาวน์โหลดเนี่ยดูได้นะครับหลังจากนั้นมันจะลบโดยอัตโนมัตินะครับอีกอันนึงก็คือด้านล่างสุดครับโควต้านะครับโควต้าก็คืออันเนี้ยอยู่ที่เราสมัครแพ็กเกจนะครับโควต้าของเราเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้เราดาวน์โหลดฟรีไม่จำกัดนะครับหัวข้อนี้นะครับกรณีที่เราต้องการลบล่ะเกิดสมมติว่าต้องการลบให้กดไปที่หัวข้อแก้ไขครับแก้ไขนะครับแล้วก็ติ๊กเลยครับว่าต้องการลบตอนไหนนะครับ แล้วก็กดลบครับเนี่ยฮะยืนยันการลบนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการลบนะครับ ก็คือนี่คือขั้นตอนการดาวน์โหลดซีรีส์นะครับหรือภาพยนตร์นะครับมาเก็บไว้ดูแบบออฟไลน์บนแอป VIU นะครับข้อดีของมันก็คือถ้าเราดาวน์โหลดเราใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับก็ประหยัดเน็ตของเรานะครับแล้วก็ไม่มีการสะดุดด้วยเวลาเราเปิดดูเพราะมันโหลดมาเก็บไว้ในเครื่องของเราแล้วนะครับใครที่สอบถามมาว่าต้องการดาวน์โหลดนะครับตัวซีรีส์นะครับมาดูแบบออฟไลน์ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ